กระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดาปี ยี่สิบ หมดสัญญาอีกหนึ่งคันครับเพื่อนครับและที่สำคัญคือเป็นจัดในส่วนของโซนราคาโปรโมชั่นพิเศษคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นปี ยี่สิบ นะเพื่อนนะเป็นเครื่องเป็นรุ่น สองจุดสี่ ENTRY เกียร์ธรรมดาปี ยี่สิบ อ่ะมาดูเพื่อน เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง นะ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง โครงสร้างดีมากเพื่อนดู นี่ครับ แก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะเพื่อนนะฝาโปรงหน้าไม่ขยับนะครับ นี่ นี่ อีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งคัน นี่ แก้มเดิมๆนี่หน้าฝาโปรงหน้าไม่เคยขยับเสียงแต๊กแต๊กนี่แก้ให้ได้นะเพื่อนนะ นี่นะครับ นี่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 โคตรสวยและที่สำคัญเพื่อนครับ ผมบอกเลยว่าชุดนี้ซื้อให้ทันนะเพราะว่ามันเป็น ตัว หายากอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นแคปเครื่องยนต์ สองจุดสี่ DIESEL นะครับอ่ะแม็กเป็นล้ออันลอยเลยเป็นแม็กเลยสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด ยางเป็นดีสโตนนะยางยี่ห้อดีสโตนปียี่สิบสี่ สภาพตามเห็นเลยครับ หายากนะเพื่อนนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ อยู่ในระบบเช่าแล้วนานๆทีค่อยปลดมานี่ไฟฟ้าทั้งหมด กุญแจได้มาครบสองดอก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และที่สำคัญคือ เบาะมีนิดหน่อยเพื่อนนะมีตำหนินิดหน่อยก็คือเริ่มยุ้ยนิดเดียวนะครับเป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์อ่ะ มาดูเลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์ที่ สองแสนห้าหมื่น ห้าพันแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพวกคุมเสียงพวงมาลัย พร้อมกับบลูทูธขวามือก็จะเป็นการตั้งค่าฝั่งนี้นะครับนี่หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่ขอลดเสียงหน่อยนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับยังไม่มีกล้องมองหลังนะเพื่อนนะเป็นลูกเงินที่นะ แล้วก็นี่เกียร์ธรรมดาเดินหน้าหกสปีดครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ มีโอกาสได้เลือกไปใช้งานกันครับเพื่อนเพื่อนดูนี่โครงสร้าง โคตรเดิมเลย ใครหาเกียร์ธรรมดาแล้วเป็นแคปแล้วเป็นตัวยกสูงนะเอาไว้ เข้าป่าเข้าไร่เข้าสวนนะ ใช้ต่างจังหวัดนี้ดีนักแลนะครับก็มันลุยน้ำได้เพื่อนเพราะมันสูงนะครับโตโยต้านี่เชื่อใจเขาได้เลยนะครับในเรื่องของ ช่วงล่างความสูงนะนี่เพื่อนๆดู เดิมๆหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็อีกหนึ่งคันนะพอดีผมเรียกรถกลับมาจากหน่วยงานนะครับเพราะว่า ตอนนี้รถไม่มีพอให้กับพ่อแม่พี่น้องเราเอาไปใช้งานเลยนะครับก็ มีเป็นบางรถบางคันเท่านั้นนะเพื่อนนะอ่ะอย่างคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหกแปดนะเพื่อนนะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เอามาเสนอให้เพื่อนได้มีโอกาสได้เลือกนี่กันชนเป็นกันชนทรงห้างนะครับ นะ liner นะครับ ดู liner นะ liner เปิดยากมากเพราะว่า